สำหรับหุ่นยนต์ Zumi นะคะ ก็เป็นหุ่นยนต์อีกหนึ่งตัวที่มีการเรียนการสอนแบบ Block Based Coding นะคะ หรือว่าการลากบล็อกคำสั่งวางนะคะ
หุ่นยนต์ Zumi เนี่ยสามารถเขียนด้วย Python ก็ได้นะคะ ซึ่งหุ่นยนต์ Zumi เนี่ยจะมีคอนเซปต์การเรียนการสอนนะคะ ก็คือเป็น Autonomous Car นะคะ หรือว่าหุ่นยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเด็กๆที่ได้เรียนหุ่นยนต์ Zumi เนี่ยก็จะเข้าใจคอนเซปต์ว่าหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่แบบอัตโนมัติเนี่ยใช้ทำงานอย่างไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว Zumi เนี่ยสามารถที่จะทำ Image Processing ได้นะคะ ก็คือเมื่อหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปในถนนเนี่ยแล้วมีสิ่งกีดขวางนะคะ มาขวางทางเอาไว้เนี่ยหุ่นยนต์จะมีการตัดสินใจอย่างไรนะคะ แล้วก็สามารถทำเรื่อง Color Classify ได้นะคะ ก็คือแยกสีของสิ่งของต่างๆ ได้ด้วยนะคะ